ก่อนที่คุณจะไปสนามบินในช่วงปีใหม่ ผมขอให้คุณหยุดฟังแค่ไม่กี่นาที เพราะตอนนี้สหรัฐอเมริกากำลังเจอพายุฤดูหนาวที่ไม่ได้มาเล่นๆ มันชื่อว่า Bomb Cyclone และมันกำลังเปลี่ยนการเดินทางของคนทั้งประเทศให้กลายเป็น ฝันร้าย ในเวลาไม่ถึงวัน เที่ยวบินถูกยกเลิกกับล่าช้านับหมื่น สนามบินใหญ่กลายเป็นห้องนอนชั่วคราว คนนั่งกอดกระเป๋า บนพื้นเย็นจัดจ้องป้ายคำเดียวคือ cancel ถนนหลายสายปิดรถไถชนกัน เพราะน้ำแข็งเกาะหนา ไฟดับเป็นบริเวณกว้าง และในบางเมือง คุณอาจมองไม่เห็นถนนข้างหน้าเลยด้วยซ้ำ เพราะไวท์เอาท์ทำให้ทุกอย่างขาวโพลนเหมือนโลกถูกปิดไฟ ที่น่ากลัวคือนี่ไม่ใช่แค่หิมะตกสวยๆแบบในหนัง มันคือลมแรงแบบฉีกหน้าหิมะ หนักแบบกลบรถ และความหนาวที่กดอุณหภูมิลงฮวบจนร่างกายรับไม่ทัน ถ้าคุณมีพ่อแม่มีลูก หรือมีคนที่ต้องเดินทาง วันนี้คุณควรรู้ว่าพายุแบบนี้เกิดยังไง ทำไมมันมาเร็ว และทำไมระบบที่ดูแข็งแรงอย่างอเมริกาถึงสะดุดได้ในพริบตา คำถามคือ ถ้าคุณติดอยู่ในสนามบินคืนนี้คุณจะทำอะไร และคุณพร้อมแล้วหรือยัง ในอีกไม่กี่ชั่วโมง ความกดอากาศอาจดิ่งลงแบบระเบิด ทำให้ลมพุ่งเกิน 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงหิมะกับน้ำแข็งจะซัดใส่เมืองเหมือนคลื่น ผมจะพาคุณดูว่าใครโดนหนักสุด และคุณต้องเตรียมตัวอะไรตอนนี้ก่อนที่จะสายเกินไป คืนปีใหม่ที่ควรจะได้ยินเสียงพลุและเสียงหัวเราะกลับถูกแทนที่ด้วยเสียงประกาศซ้ำๆในสนามบิน ผู้คนลากกระเป๋าผ่านแถวเช็คอินที่ยาวเหมือนงู แต่ทุกก้าวยิ่งเดินยิ่งหนาวเพราะลมเย็นจากประตูอัตโนมัติพัดเข้ามาไม่หยุด เด็กบางคนหลับคอพับ บนตัก แม่พ่อจับโทรศัพท์รีเฟรชแอปสายการบิน แบบหมดหวัง บนจอไฟเลดบอร์ดคำว่า cancelled โผล่ขึ้นทีละแถวจนทั้งหน้าจอแดงไปหมด กระเป๋าใบใหญ่กองซ้อนกันข้างเสาบางใบ ถูกผูกป้ายใหม่สามรอบ คนหลายกลุ่มโทรหาบ้านด้วยสัญญาณที่ติดติดดับดับๆบอกว่าอาจไม่ทันนับถอยหลัง ร้านอาหารปิดเร็วกว่าปกติน้ำดื่มเริ่มขาดคนแย่งปลั๊กชาร์จแบตเหมือนแย่งอากาศหายใจ คนแก่นั่งห่มผ้าบางๆใกล้ เครื่องทำความร้อนที่ไม่อุ่น พนักงานพูดด้วยน้ำเสียงเหนื่อยล้าว่า ไม่มีโรงแรมว่างและไม่มีรถออกจากสนามบินเพราะถนนน้ำแข็งข้างนอกเมืองเหมือนถูกแช่แข็งไฟถนนกระพริบแล้วดับไปหลายจุด ในเวลาเดียวกัน ทุกคนรู้สึกเหมือนชีวิตถูกกดปุ่มหยุดโดยพายุที่ยังมาไม่ถึงตัว คำว่า Bomb Cyclone ฟังดูเหมือนหนังแอคชั่น แต่จริง ๆ มันคือศัพท์ทางอุตุนิยมวิทยาล้วนๆ และจุดที่ทำให้มันน่ากลัว ไม่ใช่ชื่อ สิ่งที่นักวิทยาศาสตร์เรียกว่า Bombogenesis คือ ช่วงเวลาที่ความกดอากาศของพายุลดลงอย่างรวดเร็ว ภายใน 24 ชั่วโมง ถ้าความกดอากาศ drop ลงราว 24 มิลลิบาร์ในเวลาไม่ถึง 1 วันนั่น เข้าเกณฑ์ของ Bomb Cyclone แล้ว ฟังดูเป็นตัวเลขเฉยๆ ใช่ไหม แต่ลองนึกภาพว่ามันเหมือนมีใครหมุนปุ่มเร่งเครื่องของพายุจนสุด จากพายุฤดูหนาวธรรมดามันถูกอัดแรงดันให้โตและแรงขึ้นแบบก้าวกระโดด เมื่อความกดอากาศ ดิ่งลง อากาศรอบๆ จะไหลเข้า หาศูนย์กลางเร็วขึ้น ทำให้ลมแรงขึ้นทันที พร้อมกันนั้นอุณหภูมิมักจะลดฮวบความชื้นถูกดึงขึ้นไป กลายเป็นหิมะหนักหรือฝนเยือกแข็ง และสิ่งที่ทำให้คนเดือดร้อนจริง ๆ คือน้ำแข็ง ที่เกาะทุกอย่าง ถนน กลายเป็นกระจก สายไฟแบกน้ำหนักน้ำแข็งจนขาดต้นไม้หักลงมาปิดถนน หลายคนถามว่ามันเหมือนเฮอริเคนไหม คำตอบคือไม่เหมือนเพราะมันไม่ได้ มีตาพายุชัดๆ ไม่ได้ หมุนเป็นวงสวยๆ เหมือนพายุร้อน แต่มันอันตรายตรงที่มาเร็วแรงและกว้าง และในฤดูหนาวมันไม่ได้พกแค่ลม มันพกหิมะกับน้ำแข็งมาพร้อมกันในเวลาเดียว นั่นคือเหตุผลที่เมืองทั้งเมือง สามารถเปลี่ยนจากปกติเป็นอัมพาตได้ภายในไม่กี่ชั่วโมง สิ่งที่ทำให้พายุลูกนี้น่ากลัว กว่าที่คนคิด คือมันไม่ได้ ให้เวลาคุณเตรียมตัว พายุบางแบบค่อยๆ มาทำให้เมือง มีชั่วโมง หรือมีวันในการตั้งรับ แต่ Bomb Cyclone มาแบบกดอากาศลงฮวบเหมือนลิฟต์ตก เมื่อความกดอากาศดิ่งลงทุกอย่างเร่งตัวพร้อมกัน ลมที่เคยแค่หนาวกลายเป็นลมที่ผลักรถให้ไถลอหิมะ ที่เคยตกพรำๆกลายเป็นผนังขาวที่ซัดใส่หน้า และน้ำแข็งที่เกาะถนนทำให้การขับรถกลายเป็นการเสี่ยงชีวิต อีกอย่างที่ทำให้มันรุนแรงคือขอบเขต พายุแบบนี้ไม่ได้กัดแค่เมืองเดียวแล้วจบ มันกินพื้นที่กว้าง ตั้งแต่มิดเวสต์ไปถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทำให้หลายรัฐเจอปัญหาพร้อมกัน เมื่อหลายเมืองล่มในเวลาเดียวกัน ระบบช่วยเหลือก็ถูกดึงแรงพร้อมกันเหมือนกัน รถไถหิมะไม่พอ เจ้าหน้าที่เหนื่อยล้าโรงแรมเต็มการขนส่ง หยุด และที่เจ็บที่สุดคือจังหวะ เวลา ช่วงปลายปีคือช่วงเดินทางหนาแน่นที่สุดของทั้งปี คนกลับบ้านคนไปฉลอง คนพาลูกไปหาญาติ พายุมาตอนนี้ก็เหมือนมีใครดึงปลั๊กระบบการเคลื่อนที่ของประเทศ ต่อให้เมืองหนึ่งเริ่มดีขึ้นอีก เมืองยังแย่อยู่และผลกระทบจะลากยาวเป็นวัน เพราะระบบจริงๆ ไม่ได้ ฟื้นตามสภาพฟ้า แต่มันฟื้นตามเครื่องบิน ลูกเรือ ถนน และไฟฟ้าที่ต้องกลับเข้าที่ก่อน ตอนที่คนส่วนใหญ่คิดว่าปัญหาคือแค่ไฟลต์หนึ่งเที่ยวถูกยกเลิก ความจริง มันคือโดมิโนทั้งระบบ เมื่อพายุกระแทกเมืองหลายเมือง พร้อมกันสายการบิน ไม่ได้แค่ยกเลิกเพราะหิมะหนา มันต้องยกเลิก เพราะเครื่องบิน ขึ้นไม่ได้ ลงไม่ได้ รันเวย์มีน้ำแข็ง และการ de-icing ใช้เวลานานกว่าปกติ พอ เครื่องหนึ่ง ติดอยู่ที่เมืองหนึ่งเที่ยว ถัดไปในอีกเมืองก็หายไปทันที ลูกเรือก็เหมือนกัน ลูกเรือต้องมีเวลาพักตามกฎ ต้องอยู่ในเมืองที่เขาติดอยู่ และถ้าโรงแรมเต็ม หรือถนนปิด เขาก็ไปไม่ถึง ตารางบินที่ถูกวางมาเป็นเดือนกลายเป็นกระดาษที่ใช้ไม่ได้ภายในคืนเดียว นี่คือเหตุผลว่าทำไมต่อให้ฟ้าเริ่มเปิดในบางเมือง ไฟลต์ก็ยังไม่กลับมาทันที เพราะเครื่องบินต้องถูกย้ายกลับเข้าตำแหน่ง ต้องหาลูกเรือ ต้องซ่อมปรับตาราง ต้องเคลียร์ผู้โดยสารที่ติดค้างหลายชั้น เหมือนคุณพยายามดันรถทั้งขบวนให้กลับมาวิ่งบนถนนเส้นเดียว มันต้องใช้เวลาและทุกชั่วโมงที่ช้าลง คือความเครียดของคนหลายแสนในห้องโถงสนามบิน คุณจะเห็นคนยืนต่อแถวหน้าเคาน์เตอร์เหมือนขอต่อชีวิตใหม่ บางคนพาเด็กเล็กมาด้วย แต่ต้องนั่งรอจนเด็กร้องเพราะหิวและหนาว บางคนจะกลับไปงานศพ หรือกลับไปเจอครอบครัวที่รออยู่หลายเดือน แต่คำตอบที่ได้คือไม่มีที่นั่งว่างจนถึงสัปดาห์หน้า ค่าใช้จ่ายเริ่มพุ่งแบบไม่มีใครเตือน โรงแรมรอบสนามบินแพงขึ้นและเต็ม รถเช่า หาไม่ได้ อาหารในสนามบิน หมดเร็ว และที่เจ็บคือคุณจ่ายทุกอย่างเพื่อแค่อยู่รอดระหว่างการรอหลายคน โกรธสายการบิน แต่ถ้ามองในมุมระบบ มันคือสถานการณ์ที่ทั้งประเทศโดนพร้อมกัน อย่างไรก็ตาม คนที่รับภาระไม่ใช่ระบบมัน คือคนธรรมดาที่ไม่มีทางเลือก คุณไม่ได้เลือกให้พายุมา แต่คุณต้องแบกค่าตั๋วที่เปลี่ยนไม่ได้ วันลาที่หมดไป และความรู้สึกผิดที่โทรไปบอกบ้านว่า อาจไม่ได้กอดกันปีนี้ และนี่คือจุดที่ทำให้พายุลูกนี้ไม่ใช่แค่ข่าวสภาพอากาศ มันคือการตัดระบบการเดินทางของประเทศแล้ว โยนความไม่แน่นอนลงมาใส่คนทีละคน ถ้าคุณก้าวออกจากสนามบิน แล้วคิดว่าอย่างน้อยขับรถกลับเองน่าจะได้ คุณต้องรู้ว่า บนพื้นดินมันโหดกว่าที่คิดมาก ในหลายรัฐแถบมิดเวสต์หิมะไม่ได้ตกแบบนุ่มๆ แต่มันถูกลมพัดฟาดใส่ถนนจนกลายเป็นกำแพงขาว สิ่งที่อันตรายที่สุดคือ white out คุณมองออกไปแล้วไม่เห็นเส้นแบ่งเลน ไม่เห็นไฟท้ายรถคันหน้า และบางครั้งไม่เห็นแม้แต่ขอบถนน แค่วินาทีเดียวที่คุณชะล่าใจรถอาจหมุนและลื่นไถลออกไปชนคันอื่นหรือตกไหล่ทางได้ เพราะแบบนี้หลายพื้นที่ต้องสั่งปิดถนนทันที ไม่ใช่เพื่อสร้างความลำบาก แต่เพื่อกันคนออกจากพื้นที่ที่มองไม่เห็นอะไรเลย รถไถหิมะออกทำงานทั้งคืน แต่พอลมพัดแรง หิมะก็กลับมากลบถนนอีก เหมือนมีมือล่องหนกวาดทับซ้ำ รถบางคันติดกลางทาง เพราะท้องรถครูดกับกองหิมะหรือเพราะน้ำแข็งเกาะล้อจนหมุนไม่ออก ผู้คนหลายคนต้องเปิดไฟฉุกเฉิน นั่งรอในรถที่เริ่มเย็นลงเรื่อยๆ และความกลัวไม่ได้อยู่ที่การติดอยู่เฉยๆ มันอยู่ที่เชื้อเพลิงจะหมดก่อน ความช่วยเหลือจะมาถึง เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องออกช่วยทั้งคนที่รถเสีย คนที่ลื่นชน และคนที่เดินเท้าหาที่หลบภัย บางจุดต้องตั้งศูนย์อุ่นชั่วคราวให้คนเข้าไปพัก เพราะอยู่ข้างนอกนานเกินไป ร่างกายจะรับไม่ไหว นี่คือภาพจริงของพายุฤดูหนาวระดับนี้ มันทำให้ถนนที่เคยเป็นเส้นทางกลับบ้าน กลายเป็นกับดักที่ไม่มีใครอยากเข้าไปเสี่ยง อีกด้านที่คนมักมองข้ามแต่อันตรายมาก คือไฟดับ พายุแบบนี้ไม่ได้ทำร้ายแค่ถนนมันเล่นงานกับสายไฟ ในหลายพื้นที่ไม่ได้เจอแค่หิมะ แต่เจอฝนเยือกแข็ง ที่กลายเป็นเปลือกน้ำแข็ง หนาเคลือบทุกอย่าง พอน้ำแข็งเกาะสายไฟ น้ำหนักมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนสายหย่อนแล้วขาด ต้นไม้ที่ถูกเคลือบด้วยน้ำแข็ง ก็หนักจนกิ่งหักล้มทับสายไฟ หรือปิดทางเข้าบ้าน ไฟถนนดับทีละจุดเหมือนเมืองถูกลดเสียงและลดแสงจนเหลือแค่ความหนาว สำหรับคนที่อยู่บ้านไฟดับไม่ใช่แค่ไม่มีอินเทอร์เน็ต มันคือฮีตเตอร์ใช้ไม่ได้ เตาไฟฟ้าใช้ไม่ได้ เครื่องปั๊มน้ำหยุดทำงานและอุณหภูมิในบ้านลดลงช้าๆ แต่แน่นอน บางครอบครัวต้องรวมกันอยู่ห้องเดียว ปิดประตูเอาผ้าห่มทุกผืนมาซ้อนกันเพื่อเก็บความร้อน บางคนจุดเตาแก๊สหรือใช้เครื่องปั่นไฟโดยไม่รู้ว่าความเสี่ยงคือควันและก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ที่ทำให้หมดสติได้เงียบๆ และเมื่อถนนปิด การซ่อมสายไฟก็ช้าลง ช่างต้องฝ่าลมหนาวและน้ำแข็งไปทีละจุดท่ามกลางความมืด นี่คือเหตุผลว่าทำไมพายุลูกเดียวถึงเปลี่ยนชีวิตให้เปราะบาง ไม่ใช่เพราะคนไม่เก่ง แต่เพราะเมื่อไฟดับ ระบบทุกอย่างที่เราพึ่งพาก็ดับตามไปด้วย ฉากแรกคือผู้โดยสารที่ติดอยู่ในสนามบิน ผู้ชายคนหนึ่งถือตั๋วในมือเหมือนถือความหวัง เขาออกจากบ้านตั้งแต่ตี 4 เพื่อให้ทันไฟลต์กลับไปกอดแม่ตอนเคานต์ดาวน์ แต่พอเดินถึงหน้าประตูขึ้นเครื่องเขาเห็นคำเดียวบนจอ คือ cancelled เขาไม่ได้โวยวายเขาแค่นั่งลงบนพื้นเย็นจัด เอาเสื้อกันหนาวม้วนเป็นหมอนแล้วพิมพ์ข้อความสั้นๆ ไปหาบ้านว่า ผมอาจไม่ทัน ฉากที่สองคือคนที่ขับรถกลางทาง หญิงวัยทำงานคิดว่าแค่ขับอีก2 ชั่วโมงก็ถึงเมืองของญาติ แต่พอเข้าเขตที่ลมแรงหิมะก็ฝาดกระจกจนมองไม่เห็นเส้นถนน รถเริ่มส่ายเหมือนล้อไม่จับพื้น เธอลดความเร็วจนเกือบหยุด แต่ก็ยังรู้สึกว่ารถถูกผลักไปข้าง สุดท้าย เธอต้องจอดข้างทาง เปิดไฟฉุกเฉิน นั่งฟังเสียงลมกระแทกตัวรถ และภาวนาให้มีรถกู้ภัยมาก่อนที่มือจะชาจนจับพวงมาลัยไม่ได้ ฉากสุดท้าย คือครอบครัวที่อยู่บ้าน แต่ไม่มีไฟ เด็กเล็กนั่งห่มผ้าสองผืนในห้องนอนเดี่ยว พ่อแม่เอาเทียนมาวาง และพยายามทำให้บ้านดูอบอุ่นทั้งที่ลมหายใจกลายเป็นไอโทรศัพท์ใกล้ดับ แต่เขายังเปิดดูข่าวเพื่อรู้ว่าไฟจะกลับมาเมื่อไหร่ คืนนั้นไม่ได้มีพลุ มีแค่ความเงียบและความกลัว ที่ค่อยๆ หนาขึ้นเหมือนน้ำแข็งบนหน้าต่าง ตอนนี้มีความเข้าใจผิดหลายอย่างที่คนชอบแชร์กันจนทำให้ประเมินความเสี่ยงผิด อย่างแรกคือบอกว่า Bomb Cyclone คือเฮอริเคนฤดูหนาว ไม่ใช่แบบนั้น มันไม่ได้มีตาพายุชัด และไม่ได้หมุนเป็นวงสวยๆ แต่ความน่ากลัวอยู่ที่ความกดอากาศดิ่งลงเร็วทำให้ลมกับหิมะเพิ่มความรุนแรงแบบฉับพลัน บางครั้งคนตั้งตัวไม่ทันยิ่งกว่าพายุร้อนที่มีเวลาอพยพ อย่างที่สองคือ คิดว่าก็แค่หิมะตกหนัก เดี๋ยวก็ผ่านไป นี่อันตรายมาก เพราะพายุแบบนี้ไม่ได้มาด้วยหิมะอย่างเดียว มันมาด้วยลมแรงที่ทำให้ไวท์เอาท์น้ำแข็ง ที่ทำให้ถนนกลายเป็นกระจก และความหนาว ที่ทำให้ร่างกายเสี่ยงภาวะหนาวเกิน เมื่อทุกอย่างมาพร้อมกันระบบเดินทางจะเป็นอัมพาต และไฟดับจะกลายเป็นความเสี่ยงต่อชีวิต อย่างที่ 3 คือบอกว่าข่าวพูดเกินจริง เป็นแค่กระแส แต่ถ้าดูจากข้อมูลจริง ทั้งเที่ยวบินที่ยกเลิกและล่าช้าเป็นจำนวนมาก ถนนที่ต้องปิด และบ้านที่ไฟดับเป็นวงกว้าง มันชัดว่านี่ไม่ใช่เรื่องเล็ก สิ่งสำคัญคือ เข้าใจให้ถูกเพื่อตัดสินใจให้ถูก ไม่ตื่นตระหนก แต่ก็ไม่ประมาท สิ่งที่พายุแบบนี้สอนเราไม่ใช่แค่เรื่องอากาศหนาว มันสอนว่าชีวิตสมัยใหม่ ผูกกับระบบมากแค่ไหน แค่สนามบินสะดุด ถนนปิดและไฟดับพร้อมกันไม่กี่ชั่วโมงทุกอย่างก็แตกเป็นลูกโซ่ เราไม่ได้แพ้เพราะเราอ่อนแอ เราแพ้เพราะระบบที่สะดวกมากๆ มักจะเปราะบาง เวลาโดนกระแทกพร้อมกันหลายจุด และนี่คือสัญญาณเตือนที่ควรจำไว้ เวลาพยากรณ์พูดว่า ความกดอากาศจะดิ่งลงเร็วลมจะแรง และมีโอกาสไวท์เอาท์นั่น ไม่ใช่แค่ข่าวผ่านๆ มันคือคำบอกว่าการเดินทางอาจกลายเป็นอัมพาตในเวลาสั้น ถ้าคุณต้องบินช่วงที่พายุเข้า สิ่งที่ทำได้คือติดตามสถานะไฟและแบบถี่ๆ และเตรียมแผนสำรองก่อนออกจากบ้าน อย่าไปถึงสนามบินแล้วค่อยคิด พกของจำเป็นที่ทำให้คุณอยู่ได้ หากต้องค้างคืน เช่น เสื้อกันหนาวเพิ่มแบตสำรองยาประจำตัวของกินง่ายๆ และน้ำ และถ้าคุณมีเด็กหรือผู้สูงอายุ ให้คิดเสมอว่าความสบายลดลงเร็วมากเวลาคนแน่นและความหนาวกัดผิว ถ้าคุณต้องขับรถให้ถามตัวเองตรงๆว่าจำเป็นจริงหรือไม่ เพราะ White Out ทำให้ประสบการณ์ขับรถเก่งแค่ไหน ก็ไม่ช่วยถ้ามองไม่เห็นทาง ถ้าต้องไปจริงๆ ให้เติมน้ำมันให้เต็มและเตรียมผ้าห่มถุงมือไฟฉายที่ชาร์จและของกินไว้ในรถ บอกเส้นทางให้คนที่บ้านรู้ และตั้งเวลาเช็คอิน เพราะการติดอยู่กลางทางในอุณหภูมิต่ำไม่ใช่เรื่องเล็ก ถ้าคุณอยู่บ้านให้เตรียมรับไฟดับแบบไม่ประมาท ทำให้บ้านเก็บความร้อนได้ดีขึ้น ปิดช่องลมรวมคนอยู่ห้องเดียว เก็บน้ำและอาหารที่ไม่ต้องใช้ไฟ ระวังการใช้เตา หรือเครื่องปั่นไฟในที่ปิดเพราะความเสี่ยงจากควันและก๊าซที่มองไม่เห็น และอย่าลืมเพื่อนบ้าน ในเหตุการณ์แบบนี้การถามกันว่ายังโอเคไหม อาจสำคัญเท่าอุปกรณ์ใดๆ สุดท้ายผมอยากให้คุณจำประโยคเดียว พายุไม่ได้เลือกเหยื่อ แต่มันชอบคนที่คิดว่าเดี๋ยวก็ผ่านไป ถ้าเราเตรียมตัวก่อนเราไม่ได้ชนะธรรมชาติ แต่เราลดความเสียหายและลดความกลัวได้มาก และคำถามที่เหลือคือ ถ้าเหตุการณ์แบบนี้เกิดบ่อยขึ้นเรื่อยๆ เราจะปรับตัวทันไหม พายุ Bomb Cyclone ครั้งนี้ทำให้เราเห็นชัดว่าโลกที่ดูทันสมัยแค่ไหนก็ยังแพ้ความเร็วของธรรมชาติได้ในพริบตา บทเรียน คืออย่าประเมินความเสี่ยง จากคำว่าหิมะ ให้ประเมินจากสิ่งที่ตามมาทั้งลม น้ำแข็ง ไฟดับ และการเดินทางที่หยุดพร้อมกัน ถ้าเราฟังคำเตือนให้ทันและเตรียมแผนสำรองให้ไว เราอาจไม่ต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่ทั้งหนาวทั้งเคว้ง และทั้งไม่รู้ว่าจะได้กลับบ้านเมื่อไหร่ อนาคตน่าคิดมาก ถ้าสภาพอากาศ สุดขั้ว เกิด ถี่ขึ้น พายุมาเร็วขึ้นและคาดเดายากขึ้น เราจะใช้ชีวิตแบบเดิมได้อีกนานแค่ไหน คุณคิดว่าเหตุการณ์แบบนี้จะกลายเป็นเรื่องปกติของทุกปี หรือมันคือสัญญาณว่าระบบต่างๆ ต้องปรับตัวครั้งใหญ่ ผมอยากถามคุณตรงๆ ถ้าคืนนี้คุณต้องติดอยู่สนามบินหรือไฟดับทั้งเมือง คุณมีแผนรับมือไว้แล้ว หรือยังเคยเจอประสบการณ์เดินทางล่ม เพราะพายุ หรือภัยพิบัติไหม เล่าให้ฟังในคอมเมนต์ได้เลย และแชร์คลิปนี้ให้คนที่กำลังจะเดินทางได้เตรียมตัว ถ้าคุณอยากฟังข่าวโลกแบบเข้าใจง่าย ไม่ตื่นตระหนก แต่ไม่มองข้าม ความจริง กดติดตาม และเปิดกระดิ่งไว้แล้วเจอกันคลิปหน้า